มาอัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ สถานการณ์ณปัจจุบันนี้ยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับมีการกระทบกระทั่งกัน จากทหารของทั้งสองประเทศนะครับทั้งไทยทั้งกัมพูชา เวลาจะเดินลาดตระเวนไปอะไรไปก็จะเจอกันนะครับ สมัยก่อนก็ทักทายกันกินข้าวด้วยกันแต่ว่าปัจจุบันนี้เจอกันก็จะ ต่างคนออกบอกมึงอย่าเข้ามาเขตกูนี่ประเทศเขมรทหารไทยก็บอกนี่เขตประเทศไทยก็ทะเลาะกันอย่างนั้นนะครับ ก็รอนะครับรอว่าเมื่อไหร่มันจะเปิดเกมกันอีกทีนะครับแต่ผมประเมินสถานการณ์ว่า เขมรไม่กล้าเปิดนะครับแต่นิสัยทหารมันก็จะไม่ยอมกันนะครับ ต่างคนต่างคิดว่าเก่งนะฮะ ไอ้เราเนี่ยจะเข้าไปเพื่อทำการเก็บกู้วัตถุระเบิด แต่มันก็มาขวาง มันก็เข้ามาขวางครับไม่อยากให้เราเข้าไปเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งมันผิดข้อตกลงเงื่อนไขสัญญานะฮะ แต่สถานการณ์โดยทั่วไปนี้ผมยังไม่เป็นห่วงนะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่เวรแนวชายแดนทั้ง อีสานตอนบนตอนล่าง สระแก้วจันทบุรีตราดนะครับก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติ สุขไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะมาพูดถึงก็คือ ผมทราบข่าวว่าท่านพล.โท บุญสิน พาดกลางนะครับ ท่านเห็นว่า พี่น้องประชาชนที่มีหัวจิตหัวใจรักชาตินะครับแล้วก็จะสนับสนุน ข้าวของเครื่องใช้อาวุธ ปัจจัย ที่ทาง ราชการไม่ได้วางงบประมาณเอาไว้และมีความจำเป็นต้องใช้นะครับ ท่านก็จะเปิดมูลนิธินะครับ ยังไม่ทราบว่าชื่อมูลนิธิอะไรผมว่าดีนะ โดยส่วนตัวพวกเราก็เคารพนับถือและรักพล.โท บุญสิน พาดกลางอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านมาเปิดมูลนิธิ เพื่อจะรวบรวมเงินบริจาคนะครับ เอาไปซื้อสิ่งของเครื่องใช้หรือของกินของใช้ ที่ มันมีความจำเป็นสำหรับ ข้าราชการทหารตำรวจทหารพราน ที่ประจำการอยู่แนวหน้า นะครับ ผมก็เห็นด้วยกับท่านแม่ทัพกุ้งนะท่านกุ้งก็ทำดีแล้วครับแล้วก็จะโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ ก็ทำขึ้นออนไลน์ไปเลยนะครับใครบริจาคเข้าไป100 200 300 500อะไรก็ว่ากันไปนะครับและจะไปใช้จ่ายอะไรก็ ทำดีนะครับทำดีครับผมก็ว่าทำดีนะครับเพราะว่า ของบางอย่างนี้มันไม่ได้จัดเตรียมเข้าไว้ นะครับระบบราชการ เช่น มันจะมีศึกสงครามมีการกระทบกระทั่ง ไม่ได้จัดเตรียมกล้อง night vision กล้องส่องกลางคืนเข้าไว้ รู้ว่ามีความจำเป็นครับถ้าจะวางงบประมาณปีนี้ผ่านไปแล้วจัดซื้อไม่ได้ครับ ต้องวางงบประมาณ เพื่อจะจัดซื้อปีหน้า จะใช้งบแต่ละบาทของ ทางราชการภาษีประชาชนต้องวางกรอบ นะครับวางกรอบว่ามีความต้องการกล้อง night vision หรือกล้อง night vision ที่สำหรับติดข้าวหลาม นะครับ หรือโดรนตรวจจับความร้อน ต้องวางแผนงานครับต้องวางแผนงานแล้วก็เสนอผ่าน กองทัพบกไปกระทรวงกลาโหมเสนอไปยังรัฐบาลกว่าจะเข้า ผ่าน ความเห็นของสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา ใช้เวลาเป็นปีครับ นะครับอนุมัติงบมาแล้วก็ไม่ใช่ไปจัดซื้อได้เลยนะครับต้องมีการจัดซื้อจัดจ้าง นะครับอย่างที่ผมบอกคนไม่เข้าใจก็ จะหาว่าทหาร ไม่มีงบประมาณเหรอ ถึงต้องมาขอรับบริจาคจากประชาชนทหารเขาไม่เคยมาพูดขอรับบริจาคเลยนะ ตำรวจไม่เคยพูดสักคำนะครับว่าขอรับบริจาค มีแต่พวกเราพี่น้องประชาชนที่มีเลือดรักชาติรักแผ่นดินเนี่ย ช่วยกันบริจาค ช่วยกันบริจาคนะครับ ศูนย์รวมบริจาคก็มีมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินมูลนิธิกันจอมพลังมูลนิธิ ทำความดีของคุณบุ๋มปนัดดาเป็นต้นนะครับก็เอาไปจัดซื้อจัดจ้างไอ้เงินนี้เป็นเงินที่ประชาชนเขาบริจาค มันใช้ได้ ตามวัตถุประสงค์ความต้องการของ น้องๆที่อยู่แนวชายแดนเลยครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบกางเกงในเสื้อ กล้องมองกลางคืนโดรนตรวจจับความร้อนกล้องไนท์วิชั่น ไปทำถนน ไปทำ หลุมหลบภัย นะครับ อันนี้มันภาคเอกชนครับมันภาคเอกชนนะครับ ผมพูด มาหลายครั้งชี้แจงมาหลายครั้งก็ไม่ค่อยเข้าใจครับ บางทีเนี่ย มันก็ไม่คิดจะเข้าใจครับมันอคติกับทหารนะครับอคติกับทหารก็คิดจะหาทางโจมตีต่อว่ากันอย่างเดียว นะฮะ ก็ทำได้ครับทำให้มันโปร่งใสนะครับจะซื้ออะไรอะไรอย่างไงก็ประกาศไปนะครับ เราบริจาคไปเราอยากจะตรวจสอบก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเราเราเป็นผู้บริจาคนะครับเราก็ไปบริจาคได้แต่ไอ้คนที่มันไม่ได้บริจาคเลยแล้วจะไปติเขา ผมว่าก็ไม่สมควร นะครับแต่ถ้าคุณบริจาคไปสัก100แล้วคุณขอตรวจสอบ อันนั้นก็เขา ไม่เป็นไรเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับ แต่ว่าท่านไม่ได้บริจาคเลยแล้วจะไปตีรวนเขาอย่างเดียวเนี่ย ผมก็ว่า ไม่เข้าท่านะครับไม่เข้าท่า เดี๋ยวนะครับผม วันนี้ก็ประชุม เรื่องสำคัญนะครับก็ประชุมเรื่องสำคัญนะครับไอ้คณะกรรมการกรตร.นี่นะครับ เพราะว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ประชุมกัน ไอ้การตรวจสอบนี่มันตรวจสอบได้ครับ 1ไปตรวจสอบ งบประมาณของทางราชการ ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการหรือคณะรัฐมนตรี หรือนักการเมืองนะครับ ไม่ใช่ อยู่เฉยๆจะไปตรวจสอบเขาได้เหมือนกับเรารู้ว่าบริษัทเนี้ย รวยเลยเราเห็นแล้วรวยเลยเป็นเศรษฐีแสนล้านเลย ไปถึงเราบอกไปให้เขา ไปตรวจสอบเขามันไม่มีสิทธิ์ครับมันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตรวจสอบเขานะครับ หนึ่งต้องเราเป็นผู้เสียหายก่อนผู้เกี่ยวข้องก่อน เราเป็นผู้เสียภาษีนะครับและเราไม่บริจาคไอ้เงินบริจาคแต่ถ้าเป็นงบการจัดซื้อจัดจ้างของทางราชการสสมีสิทธิ์ไปตรวจสอบได้เลยครับมีสิทธิ์ไปตรวจสอบได้เลยนะครับ นะ มีสิทธิ์ไปตรวจสอบได้เลยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ มันก็มีเด็กๆเข้ามาต่อว่าผมก็ไม่เป็นไรครับก็เป็นสิทธิ์เขานะครับแต่ก็อย่าล้ำเส้นอย่าล้ำแนวกันนะครับ <laughs> อย่าล้ำเส้นอย่าล้ำแนวกันนะครับ ไอ้คนที่ทำบ้านฟ้าผมปลอมนะครับ สรุปแล้วเนี่ยผมให้ลูกน้องตรวจสอบก็ปรากฏว่ายังไม่ปิดยังใช้ชื่อ บ้านฟ้าว่าเรวัช กลิ่นเกษรนะครับผมเลย เตือนไปหลายครั้งแล้วผมเลยต้องไปแจ้งความดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่ สถานีตำรวจนครบาลบางเขนนะครับคราวนี้ก็ ให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการต่อไปเพราะผมถือว่าผมเตือนแล้วผมเป็นผู้ใหญ่ผมเตือนแล้วนะครับ ในเมื่อคุณเสียดายคนติดตามคุณเอาชื่อผมเอาหน้าผมไปหลอกเขาให้เข้ามาติดตาม พูดไม่รู้เรื่องนะครับก็ แจ้งความแล้วนะครับแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับทางร้อยเวรก็ออกหมายเรียกไปแล้วนะครับ มีชื่อมีนามสกุลเรียบร้อยมีบ้านเลขที่ที่อยู่เรียบร้อยนะครับบ้านช่องเราก็ไปดูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนไม่มา2 ครั้งก็ออกหมายจับนะครับ ออกหมายจับ แล้วก็ขึ้นสู่กระบวนการให้ศาลท่านพิจารณานะครับว่าการกระทำของท่านเนี่ย มันผิด อะไรบ้างนะฮะเตือนไปแล้วไม่เชื่อก็ต้องว่ากันครับไม่อย่างนั้นนี่คนก็จะเอารูปผม เอาชื่อเรวัช กลิ่นเกษรไปเปิดช่องโน้นช่องนี้และเอาไปด่าเขา นะครับ นี่ก็เป็นลายที่เท่าไหร่วะเนี่ย ลายที่3นะครับที่จำเป็นต้องดำเนินคดีนะครับปกติก็จะไม่อยาก จะไปยุ่งดำเนินคดีใครนะครับ คนแรกก็อนุชิตนะครับอนุชิตที่เป็น FC ลุงพลนะครับนั่นเขาก็ไปบวชตามที่ผมบอกนะครับ ผมก็เลยไป แถลงศาลให้แต่ศาลก็ยังลงโทษจำคุก6 เดือนปรับ 20,000 บาทนะครับ รายที่2นี่ชื่ออะไรก็ไม่รู้ที่ไปเชียร์เขมรเหลือเกินนะครับศรัทธาเขมรนะครับ เหลือเกิน ชื่อมรกตพยัคฆ์ประโคนนะครับ อันนั้นสำนวนส่งไปที่อัยการแล้วนะครับรอการพิจารณาชั้นศาลนะฮะผมถ้าแจ้งแล้วนี่ผมจะไม่ไปถอนแจ้งความนะครับ จะดำเนินการจะดำเนินคดีนะครับ แล้วมีอีก2รายครับ อีก2รายที่จะดำเนินการนะครับแต่ผมไม่บอกชื่อเขาแล้วครับรอให้เขาได้รับหมายศาลนะครับ เดี๋ยวรอไปแจ้งความที่สภ.ปิล็อก จังหวัดกาญจนบุรีนะครับนะฮะ ปกติไม่ค่อยอยากจะไปมีเรื่องมีราวอะไรหรอกครับมาเนี่ยนะฮะถ้าอยู่ในกรอบที่ ยอมได้ผมก็ยอมนะ แต่ว่าถ้า มันยอมไม่ได้ก็ต้องดำเนินการครับต้องดำเนินการนะครับ นะฮะ ที่ ปีล็อกนี่หนักหน่อยครับเป็นผู้ชายครับเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายนะครับ เป็นผู้ชาย ผมก็ ที่จริงผมไม่เห็นเขาโพสต์อะไรแล้วครับเพราะว่าผมไม่ได้มีบ้านฟ้ากับเขานะครับ แต่ลูกน้องผมที่เป็นอดีตทหารพรานเขาทนไม่ได้นะครับ เขาก็ก๊อปไปนะครับ ก๊อป ข้อความมาให้ผมดูนะครับว่า ไอ้นี่มันก้าวร้าวเกินไปแล้วนะครับมันก้าวร้าวเกินไปแล้วนะครับเขาจะเป็น FC ของคุณไอซ์สสไอซ์ นะครับหรือว่าจะเป็นติ่งส้มอะไรผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า ถ้า มันล้ำแถวมาก็ต้องจัดการเป็นรายคนไปนะครับ ต้องจัดการเป็นรายคนไปครับ โอ้ย วันนี้นะเสียเวลา2 ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเลยครับ เปิดในไอ้ จะซื้อเสื้อครับจะซื้อเสื้อยืดโปโล คอปกมีกระเป๋าแขนปล่อย ไซส์ 2XL <laughs> เอาไว้ใส่ไงต้องใส่งานไว้ อะไร สมเด็จพระพันปีหลวงปีหนึ่งครับผมก็ต้องเก็บไอ้เสื้อลายสก๊อตผมทั้งหมดเลยเสื้อเหลืองเสื้อ ชมพูเสื้ออะไรเก็บหมดเลยครับเก็บหมดเลย ต้องไปใส่เสื้อดำเสื้อขาว แม่กว่าจะสั่งได้ราคามันก็ สั่งลำบากครับโอ้ยกว่าจะดู ต้องดูมันรีวิวด้วยดู สั่งลำบากครับ ต้องใส่ ผมมีแต่เสื้อคอกลมสีขาวใส่ข้างในไงนะฮะ ตอนนี้ก็เลยต้องใส่เสื้อสีดำสีขาวไปปีฮะครบปีครับ จนกว่าจะหมด พระราชพิธีของพระพันปีหลวงนะฮะ 2XL ไหล่จะตกเอาสบายสบายดีกว่าครับผมไม่ได้เอาหล่ออยู่แล้วครับ ใส่สบายสบายครับปกติผมก็ XL นี่มันก็ ใส่ได้แล้วนะครับแต่ว่าผมมันพกข้าวหลามข้างหน้า2กระบอกด้วยไงก็เลยต้องเอาตัวใหญ่หน่อย <laughs> ต้องเอาตัวใหญ่หน่อยนะครับจะได้ปิดบังไม่ให้มันน่าเกลียดนะฮะ มันความจำเป็นไม่เหมือนกันนะครับแล้วผมไม่ได้นุ่งทับนะฮะไม่ได้นุ่งทับนะครับ มีคนว่าผมเชียร์ธรรมนัส ไม่จริงครับ ผมไม่ได้ไปเชียร์รัฐมนตรีธรรมนัสเลยนะ เพียงแต่ ผมเป็นเกษตรกร นะครับผมเป็นเกษตรกรคุณธรรมนัสรับผิดชอบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเขาเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีเขาก็มาประกาศโป้งๆเลยว่า จะทำให้ราคายาง ขึ้น เอ้าแล้วผมไม่ชอบใจเหรอก็ผมเป็นเกษตรกร ผมทำสวนยางผมกรีดยางรอขายอยู่เขาก็บอกว่าผมก็ตามดูนะครับว่าเขาจะทำยังไง วิธีแรกเขาบอกส่วนราชการที่อยู่ในสังกัดทั้งหมดของรัฐบาลเนี่ยให้ใช้ยางที่ผลิตในประเทศ นะครับ ให้ใช้ยางพาราที่ผลิตในประเทศ มันก็จะทำให้ความต้องการซื้อเพิ่มขึ้น 2. สกัดกั้น ยางจากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะเมียนมาไม่ให้เข้ามาในประเทศ มันก็จะทำให้ ยางในประเทศเนี่ยราคาสูงขึ้นผมก็รอขายอยู่นะที่จริงผมก็มี19 ตันแล้วนะตอนนี้ผมรอขายครับรอให้ราคามันขึ้นนะครับ